น่ารักค่ะ น่ารักเพื่อนๆ
ที่แรกว่าอยู่ข้างนอกฉันแล่นข่าวเขาได้เฮือน
น้อง เจ้าลูฟี่คาบเข้ามา ไอ้เจ้าไวร้าย มานี่มา จุบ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 
เอาเอาหอยข้ออีบึงแน่น
ไอ้ค่อยบึงบ่
เอาปุ่นไปย่านเสีย มันเป็นจังไดลูก
โอ้ยมันบอกกัดดอกลูก
มันผมมามี
มันไม่กัดโอซ้ำมัดนี่กับผ้ากันญาติเนาะลุงเนาะ
แมวค่ะแมวเหรอ
แมวครับแมว โอ้โห
งูค่ะแมว
งูขับแมว
ยากหลาย
อืม
งูค่ะ
ไอ้เจ้าลูฟี่ เจ้าลูฟี่ลูก อยู่นี่ลูก น้องอยู่นี่ลูก เลี้ยงน้องได้ไหมฮะ
เลี้ยงลงทองเลย
เลี้ยงน้องได้ไหมคะ เลี้ยงน้องได้ไหมลูกหึ เลี้ยงน้องได้ไหมเนี่ย
ไปที่เราไปจับเอางูเอาอยู่บ่
อื มจ๊ะเอ๋
บ่ค่ะ
อืม
เป็นอย่างคือกลัวมัน
อื
มันบ่กัด
ม จุ๊บ ชกหน้าเลย ชกหน้าเลย ชกหน้านามิเลย อะไรนามิลูก เลี้ยงน้องได้ไหมคะหึ เลี้ยงน้องได้ไหม หึ นามิ นามิขาแม่เลี้ยงน้องได้ไหมคะ หึ แม่เลี้ยงน้องได้ไหมเนี่ยหึ ไม่โฟกัสคำว่าโฟกัสอยู่ตรงไหน เอาน้องมาปล่อย เอาน้องมาปล่อย ชิบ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 เจ้าแมวเหมียวค่ะ แมวเหมียว คาบน้องเข้าบ้าน คำว่าโฟกัสอยู่ตรงไหน ตะเอ๋ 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 <laughs> ไปไปไปปล่อยไปปล่อย